คอมเพล็กซ์มืดในกัมพูชา เบื้องหลังแก๊งสแกมเมอร์ รายงานข่าวของทีมงาน KBS ประเทศเกาหลีใต้ เกี่ยวกับคอมเพล็กซ์ลับในชนบทกัมพูชา ซึ่งถูกระบุว่าเป็นฐานแม่ของแก๊งสแกมเมอร์ที่ก่อเหตุลักพาตัว บังคับใช้แรงงาน ทรมาน และมีการกระทำรุนแรงต่อผู้ถูกจับกุม ภาพรวมของคอมเพล็กซ์ สภาพความเป็นอยู่ของผู้ถูกจองจำ ประสบการณ์ของผู้รอดชีวิต ภาพการปฏิบัติการของหน่วยงานรัฐ ผลการจับกุม และความหมายเชิงนโยบายต่อความร่วมมือระหว่างประเทศ รวมถึงแนวทางการป้องกันและการช่วยเหลือผู้ประสบภัยสำหรับองค์กรเอกชนและประชาชนทั่วไป ภาพรวมเหตุการณ์และคำอธิบายสถานที่ เมื่อทีมข่าวของ KBS เปิดเผยภาพจากมุมสูงของคอมเพล็กซ์แห่งหนึ่งในชานเมืองของกัมพูชา พบว่าพื้นที่เป็นทุ่งรกร้างล้อมด้วยรั้วเหล็กและลวดหนาม ความยากลำบากในการเข้าถึงทำให้คอมเพล็กซ์นี้ดูเหมือนเกาะปิดที่แยกตัวออกจากชุมชนโดยรอบ อาคารหลายหลังสูง 3-4 ชั้นเรียงกันภายในพื้นที่ มีสิ่งอำนวยความสะดวกครบครันราวกับเป็นโลกจำลองภายในกำแพง โรงอาหาร ร้านอาหาร คาราโอเกะ ซูเปอร์มาร์เก็ต โรงพยาบาลเล็ก และร้านตัดผม สิ่งเหล่านี้บ่งชี้ถึงการจัดระบบที่มีการลงทุนและบริหารจัดการอย่างเป็นระบบ ไม่ใช่เพียงสถานที่ทำงานชั่วคราว การรักษาความปลอดภัยรัดกุมมาก มีรปภ.ติดอาวุธมากกว่า 50 นายเฝ้าตลอดเวลา อีกทั้งยังมีการใช้เครื่องมือควบคุมผู้ต้องขังเช่นอุปกรณ์ช็อตไฟฟ้า กุญแจมือ และการล่ามไว้กับพื้น ทำให้การหลบหนีเป็นไปได้ยากมากสำหรับผู้ที่ถูกจับมาขัง จากมุมสาธารณะ คอมเพล็กซ์แห่งนี้ถูกระบุว่าเป็นฐานแม่ของเครือข่ายสแกมเมอร์ หมายถึงศูนย์กลางที่รวมคนและทรัพยากร เพื่อดำเนินการหลอกลวงแบบเป็นระบบ ทั้งในแง่การทำงานทางออนไลน์ เช่นโทรศัพท์ อีเมล และบัญชีธนาคาร รวมถึงการบริหารจัดการแรงงานบังคับ ประสบการณ์ของผู้รอดชีวิต การบังคับใช้แรงงานและการทรมาน คำให้การของผู้รอดชีวิตหลายคนสะท้อนภาพความโหดร้ายที่เกิดขึ้น ผู้รอดชีวิตเล่าว่าถูกกักขังเป็นเวลาหลายสัปดาห์ต่อเนื่อง ถูกบังคับให้นั่งหน้าคอมพิวเตอร์ทั้งวัน ข้อมือและข้อเท้าถูกล็อกและล่ามไว้กับพื้น หากงานไม่เป็นไปตามเป้าหมายหรือไม่ยอมทำงานจะถูกลงโทษด้วยการเตะต่อยและการช็อตไฟฟ้า มีคำบอกเล่าอย่างชัดเจนเกี่ยวกับการทรมานที่ทำให้เสียหายทั้งทางร่างกายและจิตใจ เช่นการช็อตไฟฟ้าจนเส้นประสาทเสียหาย การทำร้ายร่างกายอย่างรุนแรง รวมถึงการจำกัดอาหาร บางคนเล่าว่าได้รับเพียงเกี๊ยว7 ชิ้นต่อวัน ซึ่งไม่เพียงพอสำหรับการทำงานต่อเนื่องหลายชั่วโมง การยึดหนังสือเดินทาง บัญชีธนาคาร และโทรศัพท์มือถือ เป็นการตัดขาดช่องทางการติดต่อกับโลกภายนอกและยับยั้งการขอความช่วยเหลือ โดยอุปกรณ์สื่อสารและคอมพิวเตอร์จำนวนมาก ภายในสำนักงานแสดงให้เห็นถึงขนาดของการปฏิบัติการด้านการฉ้อโกงที่เป็นระบบ นอกจากการใช้กำลังเพื่อบังคับให้ทำงานแล้ว ผู้รอดชีวิตยังเล่าถึงการใช้วิดีโอการทรมาน หรือการข่มขู่ให้ดู เพื่อเป็นการลดทอนความเป็นมนุษย์และกดขี่ทางจิตใจ เสียงปืนและการข่มขู่ว่าจะเผาสถานที่หากมีการพยายามหนี แสดงถึงระดับความโหดร้ายและความทารุณที่ผู้คุมใช้กับผู้ถูกจับ การเผยแพร่ข่าว บทบาทของสื่อ และลักษณะการรายงาน การเปิดเผยของทีมข่าว KBS ทำหน้าที่เป็นตัวจุดชนวนให้ประเด็น ซึ่งอาจถูกซุกซ่อนในพื้นที่ห่างไกลกลายเป็นเรื่องสาธารณะ ความเข้มข้นของการรายงาน ทั้งภาพมุมสูง ภาพภายใน เสียงพยานจากผู้รอดชีวิต และการรวบรวมพยานหลักฐานเบื้องต้น ช่วยสร้างแรงกดดันเชิงสาธารณะต่อหน่วยงานรัฐ ให้ต้องแสดงท่าทีเพื่อตรวจสอบ และจัดการกับเหตุการณ์ ข่าวเชิงสืบสวนแบบนี้มักมีองค์ประกอบสำคัญหลายประการ การรวบรวมพยานจากหลายแหล่ง พยานผู้รอดชีวิต ภาพถ่ายดาวเทียม ข้อมูลจากชุมชนท้องถิ่น และเอกสารหรือภาพจากแหล่งภายใน การตรวจสอบข้อเท็จจริงก่อนเผยแพร่ สื่อที่มีความรับผิดชอบมักจะพยายามยืนยันข้อมูลสำคัญหลายชั้นเพื่อหลีกเลี่ยงการแพร่ข่าวเท็จ ซึ่งสำคัญต่อความปลอดภัยของผู้ให้ข้อมูล การเลือกนำเสนอภาพและคำบรรยาย เพื่อคุ้มครองตัวตนผู้รอดชีวิตและหลีกเลี่ยงการสร้างความตื่นตระหนกโดยไม่จำเป็น การรายงานของสื่อไม่เพียงแต่ให้ข้อมูลแก่สาธารณะเท่านั้น แต่ยังกลายเป็นเอกสารอ้างอิงสำหรับหน่วยงานบังคับใช้กฎหมาย และองค์กรระหว่างประเทศที่อาจต้องเข้ามาช่วยสืบสวน ปฏิกิริยาทางการเมือง คำสั่งจากรัฐบาลและการบริหารจัดการเชิงนโยบาย เมื่อภาพและคำบอกเล่าถูกเผยแพร่สู่สาธารณะ ผู้นำประเทศมักถูกกดดันให้ต้องเคลื่อนไหวทันทีเพื่อแสดงว่ารัฐรับทราบปัญหาและพร้อมดำเนินการ ซึ่งในกรณีนี้นายกรัฐมนตรีกัมพูชาได้ออกคำสั่ง ให้มีปฏิบัติการบุกตรวจค้น นี่คือขั้นตอนเชิงนโยบายที่มักเห็นได้ในลักษณะดังนี้ คำสั่งชัดเจนจากส่วนบนสุดของรัฐบาล เพื่อให้หน่วยงานความมั่นคง ตำรวจทำงานโดยเร็ว การระบุหน่วยงานนำปฏิบัติการ เช่นกองกำลังตำรวจท้องที่ หน่วยข่าวกรองของรัฐ หรือกองกำลังพิเศษ การออกแถลงการสาธารณะเพื่อลดความตื่นตระหนก และแสดงความตั้งใจว่าจะดำเนินคดี อย่างไรก็ตาม การออกแถลงการของรัฐบาลอาจมีโทนหลายแบบ ตั้งแต่ยอมรับปัญหาอย่างตรงไปตรงมา ไปจนถึงการโต้แย้งรายละเอียดบางส่วนเพื่อลดแรงกดดันทางการเมือง และทั้งสองอย่างนี้อาจเกิดควบคู่กัน สั่งปฏิบัติการจริง แต่ยังสงวนท่าทีในรายละเอียดบางด้าน การเผยแพร่ข่าว บทบาทของสื่อ และลักษณะการรายงาน การเปิดเผยของทีมข่าว KBS ทำหน้าที่เป็นตัวจุดชนวนให้ประเด็น ซึ่งอาจถูกซุกซ่อนในพื้นที่ห่างไกล กลายเป็นเรื่องสาธารณะ ความเข้มข้นของการรายงาน ทั้งภาพมุมสูง ภาพภายใน เสียงพยานจากผู้รอดชีวิต และการรวบรวมพยานหลักฐานเบื้องต้น ช่วยสร้างแรงกดดันเชิงสาธารณะต่อหน่วยงานรัฐ ให้ต้องแสดงท่าทีเพื่อตรวจสอบ และจัดการกับเหตุการณ์ ข่าวเชิงสืบสวนแบบนี้มักมีองค์ประกอบสำคัญหลายประการ การรวบรวมพยานจากหลายแหล่ง พยานผู้รอดชีวิต ภาพถ่ายดาวเทียม ข้อมูลจากชุมชนท้องถิ่น และเอกสารหรือภาพจากแหล่งภายใน การตรวจสอบข้อเท็จจริงก่อนเผยแพร่ สื่อที่มีความรับผิดชอบมักจะพยายามยืนยันข้อมูลสำคัญหลายชั้น เพื่อหลีกเลี่ยงการแพร่ข่าวเท็จ ซึ่งสิ่งนี้สำคัญมากต่อความปลอดภัยของผู้ให้ข้อมูล การเลือกนำเสนอภาพและคำบรรยาย เพื่อคุ้มครองตัวตนของผู้รอดชีวิต และหลีกเลี่ยงการสร้างความตื่นตระหนกโดยไม่จำเป็น เพราะการรายงานของสื่อไม่เพียงแต่ให้ข้อมูลแก่สาธารณะเท่านั้น แต่ยังกลายเป็นเอกสารอ้างอิงสำหรับหน่วยงานบังคับใช้กฎหมาย และองค์กรระหว่างประเทศที่อาจต้องเข้ามาช่วยสืบสวน ปฏิกิริยาทางการเมือง คำสั่งจากรัฐบาลและการบริหารจัดการเชิงนโยบาย เมื่อภาพและคำบอกเล่าถูกเผยแพร่สู่สาธารณะ ผู้นำประเทศมักถูกกดดันให้ต้องเคลื่อนไหวทันที เพื่อแสดงว่ารัฐรับทราบปัญหาและพร้อมดำเนินการ ซึ่งในกรณีนี้ นายกรัฐมนตรีกัมพูชาได้ออกคำสั่ง ให้มีปฏิบัติการบุกตรวจค้น นี่คือขั้นตอนเชิงนโยบายที่มักเห็นได้ในลักษณะดังนี้ คำสั่งชัดเจนจากส่วนบนสุดของรัฐบาล เพื่อให้หน่วยงานความมั่นคง และตำรวจทำงานโดยเร็ว การระบุหน่วยงานนำปฏิบัติการ เช่นกองกำลังตำรวจท้องที่ หน่วยข่าวกรองของรัฐ หรือกองกำลังพิเศษ การออกแถลงการสาธารณะเพื่อลดความตื่นตระหนก และแสดงความตั้งใจว่าจะดำเนินคดี อย่างไรก็ตาม การออกแถลงการของรัฐบาล อาจมีโทนหลายแบบ ตั้งแต่ยอมรับปัญหาอย่างตรงไปตรงมา ไปจนถึงการโต้แย้งรายละเอียดบางส่วน เพื่อลดแรงกดดันทางการเมือง และทั้งสองอย่างนี้ก็อาจเกิดขึ้นพร้อมกันได้ สั่งปฏิบัติการจริง แต่ยังสงวนท่าทีในรายละเอียดบางด้าน รูปแบบความร่วมมือเหล่านี้ต้องการความไว้วางใจ และมาตรฐานการแลกเปลี่ยนข้อมูลที่ชัดเจน เช่นช่องทางปลอดภัยในการส่งข้อมูล การแปลเอกสาร และการคุ้มครองพยานข้ามชาติ การจัดการพยานหลักฐานและการพิสูจน์ข้อกล่าวหา การนำผู้ต้องสงสัยเข้าสู่กระบวนการยุติธรรมจำเป็นต้องมีพยานหลักฐานที่แข็งแรง ซึ่งรวมถึงพยานวัตถุเช่นคอมพิวเตอร์ ฮาร์ดไดรฟ์ โทรศัพท์ บัญชีธนาคาร เอกสารการจ้างงาน และอุปกรณ์ที่ใช้ทรมาน พยานบุคคลเช่นคำให้การของผู้รอดชีวิต พยานแวดล้อม และผู้ที่เป็นอดีตผู้ร่วมงานหรือพนักงานในเครือข่าย หลักฐานดิจิทัลเช่นข้อมูลล็อกการใช้งานคอมพิวเตอร์ อีเมล บันทึกการโทร และการโอนเงินออนไลน์ ซึ่งต้องได้รับการเก็บรักษาอย่างถูกวิธีเพื่อใช้ในศาล การพิสูจน์ทางการแพทย์เช่นบันทึกการรักษา ภาพถ่ายบาดแผล รายงานแพทย์ ซึ่งเป็นหลักฐานสำคัญในคดีทารุณกรรม การจัดการหลักฐานต้องคำนึงถึงโซ่ความต่อเนื่องของการครอบครอง Chain of Custody เพื่อให้หลักฐานมีความน่าเชื่อถือเมื่อถึงศาล และต้องมีการตรวจสอบความถูกต้องโดยผู้เชี่ยวชาญทางนิติเวชและนิติวิทยาศาสตร์ การคุ้มครองและช่วยเหลือผู้รอดชีวิต การตอบสนองเชิงปฏิบัติการที่มีประสิทธิภาพไม่ได้จำกัดเพียงการจับกุม แต่ต้องรวมถึงการคุ้มครองเหยื่อ ซึ่งมีองค์ประกอบสำคัญคือ การคัดแยกและการประเมินความปลอดภัย แยกผู้รอดชีวิตออกจากผู้ต้องสงสัยทันที ประเมินอาการบาดเจ็บทั้งร่างกายและจิตใจ การให้การรักษาพยาบาลและการบำบัดจิตใจ ทีมแพทย์และนักจิตวิทยาต้องเข้าถึงเหยื่ออย่างรวดเร็ว เพื่อรักษาและประเมินระยะยาว การให้ความคุ้มครองพยานและที่พักพิงชั่วคราว ป้องกันการกลับมาแก้แค้นจากเครือข่ายผู้กระทำผิด และจัดหาที่พักที่ปลอดภัย การช่วยเหลือทางกงสุลและการส่งกลับถ้าจำเป็น หากผู้รอดชีวิตเป็นชาวต่างชาติ ต้องช่วยประสานสถานทูตหรือกงสุลเพื่อการเคลื่อนย้ายกลับประเทศต้นทางอย่างปลอดภัย การฟื้นฟูระยะยาว รวมถึงการสนับสนุนด้านอาชีพ ค่ารักษา และการช่วยเหลือทางกฎหมายเมื่อมีการดำเนินคดี การช่วยเหลือที่ไม่เพียงพอจะทำให้ผู้รอดชีวิตเสี่ยงต่อการถูกเกลี้ยกล่อมกลับเข้าสู่เครือข่ายอีกครั้ง หรือประสบปัญหาทางจิตใจเรื้อรัง ความท้าทายด้านกฎหมายและการดำเนินคดี การนำผู้ต้องสงสัยเข้าสู่กระบวนการยุติธรรมมีอุปสรรคหลายด้าน การพิสูจน์ความรับผิดชอบของผู้บงการ เครือข่ายอาจมีชั้นเชิงการปกปิด และตัวบงการอยู่ไกลจากพื้นที่ปฏิบัติการจริง ทำให้ยากต่อการเชื่อมโยงหลักฐานไปยังหัวหน้าองค์กร ความไม่ชัดเจนของกฎหมายท้องถิ่น บางประเทศอาจมีกฎหมาย หรือโครงสร้างการบังคับใช้กฎหมายที่ไม่เพียงพอในการดำเนินคดีอาชญากรรมไซเบอร์ข้ามชาติ หรือการค้ามนุษย์เชิงซับซ้อน การจัดการกับพยานหลักฐานดิจิทัลข้ามชาติ ต้องอาศัยคำร้องและกระบวนการทางกฎหมายในการขอข้อมูลจากบริษัทเทคโนโลยีหรือธนาคารต่างประเทศ ซึ่งใช้เวลานานและซับซ้อน การปกป้องพยานและป้องกันการลบหลักฐาน ผู้ต้องสงสัยที่มีอำนาจอาจพยายามทำลายหลักฐานหรือข่มขู่พยาน เพื่อให้คดีมีความยุติธรรม จำเป็นต้องมีการเสริมสร้างความสามารถของอัยการและตำรวจท้องถิ่น รวมถึงความร่วมมือทางกฎหมายระหว่างประเทศ บทบาทขององค์กรพัฒนาเอกชน NGO และภาคประชาสังคม องค์กรไม่แสวงผลกำไรที่เชี่ยวชาญด้านสิทธิมนุษยชน การค้ามนุษย์ และการช่วยเหลือผู้ลี้ภัย มีบทบาทสำคัญในหลายด้าน ให้บริการฉุกเฉินและที่พักพิงแก่ผู้รอดชีวิต ให้การให้คำปรึกษาทางจิตใจและบริการฟื้นฟู ช่วยในการรวบรวมคำให้การและหลักฐานในรูปแบบที่ปลอดภัย และเอื้อต่อการฟ้องร้อง ทำหน้าที่เป็นผู้ตรวจสอบอิสระ คอยติดตามการปฏิบัติของรัฐ และเรียกร้องความรับผิดชอบเมื่อจำเป็น การประสานงานระหว่างหน่วยงานรัฐและ NGO จะช่วยให้การตอบสนองต่อเหตุการณ์เป็นระบบและมีมนุษยธรรมมากขึ้น การสื่อสารสาธารณะและความรับผิดชอบของสื่อ หลังการบุกตรวจค้น สื่อยังมีบทบาทสำคัญในการติดตามความคืบหน้าของคดี เผยแพร่ความต้องการทรัพยากรเพื่อช่วยเหยื่อ และตรวจสอบการดำเนินคดีของรัฐ แต่สื่อจำเป็นต้องรักษามาตรฐานจริยธรรมโดย หลีกเลี่ยงการเปิดเผยข้อมูลที่ทำให้เหยื่อเสี่ยง เช่นชื่อหรือที่อยู่ ตรวจสอบความถูกต้องก่อนเผยแพร่ข้อมูลที่อาจมีผลต่อการสืบสวน ให้พื้นที่เสียงแก่ผู้เชี่ยวชาญและองค์กรที่เกี่ยวข้องเพื่ออธิบายขั้นตอนการช่วยเหลือ ข้อเสนอเชิงปฏิบัติสำหรับการตอบสนองที่ยั่งยืน จัดตั้งคณะทำงานข้ามหน่วยงานที่รวมตำรวจ นิติเวช นักจิตวิทยา ธนาคาร และตัวแทน NGO เพื่อบริหารจัดการการดำเนินคดีและการดูแลผู้รอดชีวิตเชิงบูรณาการ พัฒนาข้อตกลงการแลกเปลี่ยนข้อมูลระหว่างประเทศให้รวดเร็วและปลอดภัย เพื่อลดเวลาการขอข้อมูลและอำนวยความสะดวกให้การสืบสวน ฝึกอบรมเจ้าหน้าที่ท้องถิ่นด้านการจัดการพยาน หลักฐานดิจิทัล และการดูแลเหยื่อค้ามนุษย์ เพื่อให้กระบวนการมีมาตรฐานสากล จัดตั้งศูนย์ฟื้นฟูผู้รอดชีวิตที่ให้บริการครบวงจรตั้งแต่การรักษาพยาบาล การบำบัดจิตใจ ไปจนถึงการฝึกอาชีพ และการเยียวยาทางกฎหมาย เพิ่มมาตรการตรวจสอบเครือข่ายการเงิน โดยให้ธนาคารร่วมมือระงับบัญชีที่มีพฤติกรรมผิดปกติ และพัฒนาระบบแจ้งเตือนความผิดปกติระหว่างประเทศ ข้อสรุปเชิงวิเคราะห์ การตอบสนองหลังรายงานของ KBS แสดงให้เห็นทั้งพลังของสื่อในการเปิดโปงและความจำเป็นของการตอบสนองเชิงนโยบายที่รวดเร็ว แต่การจับกุมจำนวนมากเป็นเพียงก้าวแรก ความสำเร็จระยะยาวขึ้นอยู่กับการสืบสวนเชิงลึก การรวบรวมหลักฐานที่สามารถใช้ฟ้องร้องได้จริง การคุ้มครองและฟื้นฟูผู้รอดชีวิต และการสร้างเครือข่ายความร่วมมือระหว่างประเทศที่เข้มแข็ง หากละเลยการฟื้นฟูและกระบวนการยุติธรรมที่รัดกุม เหตุการณ์อาจกลายเป็นเพียงการจับกุมเชิงสัญลักษณ์ โดยไม่สามารถยุติวงจรการกระทำผิดได้จริง ข้อวิเคราะห์ทำไมเหตุการณ์แบบนี้จึงเกิดขึ้นได้ ช่องว่างการบังคับใช้กฎหมาย และการตรวจสอบพื้นที่ห่างไกล และการจัดตั้งในรูปแบบปิดทำให้การตรวจสอบจากภายนอกเป็นไปได้ยาก หากไม่มีข้อมูลหรือการรายงาน เหตุการณ์เหล่านี้สามารถดำเนินต่อไปได้เป็นเวลานาน การจัดการเชิงธุรกิจของเครือข่ายฉ้อโกง โครงสร้างที่มีสิ่งอำนวยความสะดวกครบครัน แสดงถึงการลงทุนเพื่อให้กิจการฉ้อโกงดำเนินอย่างต่อเนื่อง และมีประสิทธิภาพ แรงจูงใจทางการเงินสูง การฉ้อโกงออนไลน์ให้ผลตอบแทนสูงในระยะสั้น ทำให้มีผู้ร่วมกิจกรรมและการจ้างแรงงานบังคับจากกลุ่มเปราะบาง ความเปราะบางของเหยื่อผู้ถูกล่อลวงมักเป็นคนที่กำลังหางาน หรือผู้ที่รับค่าจ้างสูงกว่าปกติ ถูกชักจูงด้วยคำพูดและการหลอกลวง เครือข่ายข้ามชาติ การใช้บัญชีธนาคารระหว่างประเทศ บริการชำระเงินออนไลน์ และช่องทางสื่อสารทำให้การปฏิบัติการข้ามพรมแดนเป็นไปได้ง่ายขึ้น ผลกระทบต่อผู้เสียหายและชุมชน ร่างกายและจิตใจ ผู้รอดชีวิตมักต้องทนทุกข์ทั้งบาดแผลร่างกายและภาวะบาดแผลทางจิตใจ เช่น PTSD ความหวาดกลัว และความยากลำบากในการกลับสู่สังคมปกติ เศรษฐกิจครอบครัว ผู้ถูกล่อลวงมักเป็นกำลังแรงงานหลัก เมื่อกลับมาอาจไม่สามารถทำงานต่อได้ ส่งผลต่อรายได้ครอบครัว ความเชื่อมั่นของสังคม การระบาดของแก๊งฉ้อโกงเช่นนี้ทำให้เกิดความหวาดระแวงต่อโอกาส การทำงานและสมัครงานผ่านช่องทางออนไลน์ และลดความเชื่อมั่นต่อมาตรการป้องกันของหน่วยงาน ภาพลักษณ์ระหว่างประเทศ กัมพูชาและประเทศในภูมิภาคอาจถูกวิพากษ์วิจารณ์ในเวทีระหว่างประเทศเกี่ยวกับมาตรการคุ้มครองสิทธิมนุษยชน และความร่วมมือในการปราบปรามอาชญากรรมข้ามชาติ บทเรียนเชิงนโยบายและแนวทางป้องกัน การเสริมความร่วมมือระหว่างหน่วยงานระหว่างประเทศ การแบ่งปันข้อมูลข่าวกรอง การสืบสวนข้ามพรมแดน และการร่วมมือด้านการเช็คบัญชีธนาคารเป็นปัจจัยสำคัญ การตรวจสอบและป้องกันเชิงพื้นที่ การใช้ภาพถ่ายดาวเทียม และการรายงานจากชุมชนท้องถิ่น สามารถช่วยตรวจจับคอมเพล็กซ์ลักษณะนี้ได้เร็วขึ้น การคุ้มครองเหยื่อและการฟื้นฟู ต้องมีระบบรับรองสิทธิการคุ้มครองทางกฎหมาย การฟื้นฟูทั้งทางร่างกายและจิตใจ และการสนับสนุนการกลับคืนสู่สังคม รวมถึงการดำเนินคดีต่อผู้กระทำผิด การให้ความรู้แก่ประชาชน แคมเปญความรู้เกี่ยวกับสัญญาณของการถูกล่อลวง การคัดกรองงาน และการป้องกันการฉ้อโกงออนไลน์ การควบคุมเครือข่ายการเงิน การตรวจสอบช่องทางการโอนเงินที่ผิดปกติ การบล็อกบัญชีที่เกี่ยวข้อง และการกระชับกฎระเบียบเพื่อป้องกันการฟอกเงิน แนวทางการช่วยเหลือที่องค์กรหรือบุคคลทั่วไปสามารถทำได้ รับฟังและเชื่อมต่อผู้รอดชีวิตกับหน่วยงานช่วยเหลือ หากพบผู้รอดชีวิต ให้ช่วยเชื่อมต่อกับหน่วยงานสังคมสงเคราะห์ โรงพยาบาล หรือทูตสถานกงสุล รายงานข้อมูลหรือข้อสงสัยต่อเจ้าหน้าที่ หากพบพฤติการต้องสงสัย ให้แจ้งตำรวจท้องถิ่น หรือหน่วยงานที่เกี่ยวข้อง พร้อมเก็บหลักฐานที่เป็นไปได้ เช่นภาพถ่าย เวลา สถานที่ ให้ความรู้แก่คนใกล้ตัว เตือนคนในครอบครัว และเพื่อนเกี่ยวกับสัญญาณของการถูกชักจูง และวิธีตรวจสอบงานที่ปลอดภัย สนับสนุนองค์กรที่ทำงานด้านเหยื่อการค้ามนุษย์ บริจาคหรือเป็นอาสาสมัครกับองค์กรที่เชี่ยวชาญด้านการฟื้นฟูและคุ้มครองสิทธิ ระมัดระวังการเผยแพร่ข้อมูลส่วนตัว หลีกเลี่ยงการแชร์ข้อมูลสำคัญบนแพลตฟอร์มที่ไม่น่าเชื่อถือ ข้อคิดสำหรับสื่อมวลชนและผู้รายงาน รายงานต้องมีความรับผิดชอบต่อผู้รอดชีวิต ให้ความเป็นส่วนตัว หลีกเลี่ยงการเปิดเผยข้อมูลที่อาจทำให้เกิดอันตรายซ้ำ ตรวจสอบข้อเท็จจริงอย่างเข้มงวด การให้ข้อมูลเท็จอาจทำให้การช่วยเหลือล่าช้า และส่งผลต่อการสืบสวน สื่อมีบทบาทสำคัญในการสร้างความตระหนักและกดดันให้หน่วยงานที่เกี่ยวข้องดำเนินการ ผลสรุปสิ่งที่ต้องติดตามต่อ ความคืบหน้าทางกฎหมายของผู้ถูกจับกุม และการดำเนินคดี การฟื้นฟูและการคุ้มครองผู้รอดชีวิตทั้งทางกายและจิตใจ มาตรการป้องกันของรัฐบาลกัมพูชาและความร่วมมือระหว่างประเทศ การตรวจสอบเครือข่ายทางการเงินที่สนับสนุนการปฏิบัติการฉ้อโกง คอมเพล็กซ์ที่ถูกเปิดเผยโดย KBS แสดงให้เห็นมิติใหม่ของอาชญากรรมไซเบอร์ที่ผสมผสานการบังคับใช้แรงงาน การทรมาน และการหลอกลวงแบบเป็นระบบ เหตุการณ์นี้เน้นย้ำความจำเป็นของการร่วมมือระหว่างหน่วยงานด้านการบังคับใช้กฎหมาย การคุ้มครองผู้เสียหาย และการสร้างความตระหนักในสังคม เพื่อป้องกันไม่ให้ผู้คนตกเป็นเหยื่อในอนาคต การดำเนินการเชิงนโยบายและการสนับสนุนจากภาคประชาสังคมเป็นสิ่งที่ต้องเร่งดำเนินการปกติ และพัฒนาระบบแจ้งเตือนความผิดปกติระหว่างประเทศ